สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Liwjang Family นะคะ
Men jeg lurer på, jeg så
สำหรับคลิปนี้ก็จะชวนเพื่อนๆมา
på bjørnen, så
ทำเมนู
jeg lurer på hvordan
น้ำพริกเห็ดนะคะ
katten fikk seg inni der.
เห็ดมันปูแบบดำค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ได้มา จากเพื่อนคนไทยด้วย
Så det var katten fikk seg i en krone.
กันนะคะ เดี๋ยวก็จะใช้วิธีการต้มก่อนนะคะ
Katten heter Nusse. Og så jenta fikk ikke til å spise for at hun savna katten.
ก็จะต้มมีนะคะมีเห็ดนะคะ
Så leita de etter.
มีพริกสดนะคะ
Men de fant ikke fordi hun
หอมแดงแล้วก็ กระเทียมนะคะ ต้มให้สุกก่อนนะคะ
lå igjen.
เมื่อสุกแล้วก็จะคั่วนะคะ คั่วให้มันหอมๆนะคะ
Men
นี่ค่ะ เมนูเย็นนี้ก็จะเป็นน้ำพริกเห็ดนะคะ
vi har jo aldri hatt en bil i
ต้มให้สุกนะคะ พอต้มสุกแล้วเราก็จะไปเทน้ำออก แล้วก็มาคั่วแบบแห้งนะคะ เพื่อให้พริกกระเทียมหอมแดงมีความหอมนะคะ รวมไปถึงเห็ดด้วยนะคะ
Det siste.
นี่ก็จะเป็นเห็ดนะคะ ที่เราคั่วสุกแล้วนะคะ พริกกระเทียมหอมแดงที่เราคั่วรวมกันนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปตำนะคะ รวมกันเลยนะคะ นี่เป็นวิธีทางลัดของหลิวนะคะ นำไปโขลกรวมกันค่ะก็จะโขลกรวมกันให้ละเอียดนะคะ ก่อนที่เราจะปรุงรสชาติต่างๆที่เราชอบ สำหรับเครื่องปรุงที่ใช้ก็จะมีน้ำปลาร้านะคะ กะปิ ผงชูรส น้ำมะนาวค่ะ สำหรับเห็ดมันปูดำก็จะคล้ายๆกับเห็ดคอนทาเรนนะคะ เพียงแต่ว่าคอนทาเรนจะเป็นเห็ดที่มีสีเหลือง แต่ตัวนี้จะเป็นสีดำค่ะ ก็อยู่ในตระกูลเดียวกันนะคะ รสชาติหรือว่าความอร่อยก็จะคล้ายๆกันค่ะ โดยส่วนตัวแล้วนะคะ ที่หลิวชอบกินเห็ดหนึ่งนะคะ ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ จะทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นนะคะ แล้วก็2ก็คือความอร่อยนะคะ รสชาติ นี่ค่ะ ก็ตำไปเรื่อยๆนะคะ ตำให้ละเอียด เมื่อตำละเอียดเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะมาปรุงรสเลยค่ะ ก็จะมี กะปินะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ น้ำปลาร้านะคะ
Mamma. Mamma.
แล้วก็ อูมามิเพิ่มความนัวนะคะ สุดท้ายท้ายสุดตามด้วยมะนาวค่ะ ส่วนน้ำปลาจะใส่ก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้า ปลาร้าเราเค็มอยู่แล้วหรือว่ากะปิอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองชิมดูก่อน เดี๋ยวขอชิมดูนะคะ นะคะ น้ำปลาไม่ต้องแล้วค่ะ นัวแล้ว เสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกเห็ดมันปูดำ หรือว่าทรัคคอนทาแรนนะคะ ก็จะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ แล้วก็ไข่ต้ม แล้วก็ผักสด เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ มากินด้วยกันค่ะ